เฟลกับ taste ที่สร้างและร่างที่เป็นช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน คือเผื่อใครจำไม่ได้นะ taste ที่น้องสร้างก็คือ EP 1ซีซั่น1อันเนี้ยดูขลังที่สุดละ คือน้องอ่ะเป็นอสูรในตำนานที่แบบโหดมากโหดแบบโหดโหดแก สู้กับ Ancient Dragon ได้แบบสูสี เคยทำลายล้างประเทศได้แบบสบายสบายตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือใครเจอใครก็กลัวเรื่องเล่าก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออตัดภาพมาที่ร่างที่เป็นณปัจจุบัน หมาอ้วงขี้น้อยใจอ่ะตั้งแต่ซีซั่น1ละที่มันชอบงอนมุโคดะแบบเอ้าสรุปจะให้กินไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเออแอบน้อยใจสองมาตรฐานรักซุยมากกว่าปะเอ้ยทำให้คนแบบเออเอาไปจิ้นกันแหน่ใครจิ้นบ้างพวกแกจิ้นใช่ไหมฉันก็จิ้นเออพอมาซีซั่น2อ่ะรู้สึกว่าเออทางผู้ผลิตเขาอ่ะทำได้ดีขึ้นนะเพราะว่าเฟลรู้สึกว่ามี react อะไรแบบเยอะแยะมากมายแบบหิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยงอนบ้างเป็นหมาอ้วงบ้างหรือว่าแบบตอนช็อกอะไรอย่างเงี้ยเออน้องเลิศนะคุณผู้ชมฮะตอนล่าสุดอะมีคนแซวกันว่าเออเนี่ยแหมหน้าตอนกินก็ดูหิวหิวอยากกินจังเลยพอไม่ได้กินก็แบบกลายเป็นหมาอ้วง <laughs> นี่แหละค่ะ taste ที่น้องสร้างกับร่างที่น้องเป็นช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน